ห่างไกลไว้ดี เก็บวางเข้าที่ มีความปลอดภัย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้น เกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี เรานี้ปลอดภัย
อย่าไปกับคนแปลกหน้า อย่าเล่นไม้ขีดไฟ ต้องระมัดระวังเวลาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หลีกเลี่ยงการน้ำร้อนเดือดๆ อย่าไปเล่นของมีคม อย่าไปในที่รกตอนดึกดื่น ปีนต้นไม้ระวังพลัดหล่น และระวังตัวต่อตัวแตน หลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้ใหญ่บอกให้เราระวัง ก็เพราะเขารัก แล้วก็ปรารถนาดีค่ะ ไม่อยากให้เราบาดเจ็บนั่นเอง สัปดาห์หน้ามาสนุกกับนิทานเรื่องใหม่ๆ ที่เพื่อนๆขอมาทาง Facebook กุ้งกิ่ง Happy World กด Subscribe ติดตามช่องกุ้งกิ่ง Happy World กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร พบกันใหม่วันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้กุ้งกิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่อง